โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวไอ้ตัวเนี้ย ตัวที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากได้กัน เพราะว่าตอนแรกที่ผมเข้าเกมมาก็เห็นในตัวนี้แหละ มันโคตรเท่เลย เนี่ย มันจะมีมือไฟออกมาแบบนี้ มันก็คือหุ่นเชิดผู้พิชิตนั่นเองนะครับ มันก็เป็น ระดับขั้นเทพหรือสีแดงนั่นแหละ ความยากในการใช้ก็ 5 ดาว ไม่รู้จะมีตัวไหนใช้ยากไปกว่านี้หรือเปล่า มาดูความสามารถของมันก็คือ ถ้ามีจำนวนผู้พิชิตบนสนามมี 1 ตัว 4 ตัวและ 7 ตัว มันก็จะ เพิ่ม damage ตามนี้เลย 1 ตัวก็จะเพิ่ม 300 damage 4 ตัวเพิ่ม 400 damage 7 ตัวก็ 500 damage แล้วก็จะเกิดผลแบบ อันนี้มันจะ <laughs> อันตรายจากการกระเซ็น มันก็คือ เรียกว่าอะไรนะตีกระจาย ตีกระจาย อันนี้ก็จะออกมา 20 damage ถ้ามี 1 ตัว 30 damage ถ้ามี 4 ตัว 40 damage ถ้ามี 7 ตัว ก็ประมาณนี้ ส่วนที่ยากของมันก็คือนี่แหละ เราต้องทำให้มันได้ 1 ตัวหรือ 4 ตัวหรือ 7 ตัว แต่ยังไงก็ต้องทำ7ตัว เพราะว่า 1 กับ 4 เนี่ย มันก็ ไม่เต็มที่นะ อันพวกนี้ก็ <laughs> ปล่อยมันไว้ก่อน เพราะว่ามันหายากกว่าจะได้ กว่าจะปลุกพลังได้เลย โอเค นี่คือทีมที่ผมจัดไว้ ผมก็จะเล่นประมาณนี้ ตอนแรกที่ผมได้มาผมก็มั่วแบบแพ้ยับเลย แพ้เรื่อยๆ แพ้แบบ <laughs> แพ้แบบถอดใจอะว่าจะเล่น แต่สุดท้ายแล้วผมก็เล่นมาจนจับทางได้อะ พอจับทางได้แล้วก็โอเค มันก็เก่งเหมือนกันนี่ อะไรประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวไปเล่นให้ดูกันดีกว่า ไปเลย หาห้องนานอีกแล้ว ช่วงนี้เจอแต่หุ่นเชิดพนักงาน มันไม่มีคนเล่นเลยหรือไงเนี่ย โอเค มา เปิดมาก็กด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 ไปก่อน โอเค อยากได้สักแบบ5ตัวอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ตัวไอหุ่นเชิดผู้พิชิต5ตัวตรงนี้คือจะโคตรดี 6-7 ตัวตรงนี้ด้วย นอกนั้นอะไรก็ช่างข้างหลังอะ นี่ดิ โอ้โห <laughs> พูดยังไงก็ได้อย่างนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะ ปล่อยให้ เงินไหลไปสักพันกว่าๆแล้วผมจะซื้อต่อ โอ้โห ของเขา <laughs> ก็ได้เหมือนกันนี่หว่า โหดเหมือนกันนี่นะเราอะ โอเค 1,300 1,400แล้ว เดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกัน จะได้ทำเป็น7ตัว อ๋อ โอเค เราตัวนี้ เพิ่มดาวแล้วผมจะเอามาใส่ตรงนี้ โอเค จริงๆผมอยากได้ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอให้ มันโดนบวกดาวผมจะเอามา โอเค น่าจะโอเคแล้ว ทำเป็น7ตัวเลย ทีนี้ก็ รอครับ อัพรอ เราก็ภาวนาอย่าให้เจอบอสตัวนี้ <laughs> โอ้โห โอ้ไม่เป็นไร มันรอบ2 น่าจะตีทัน สบายสบาย มีตรงนี้อ่ะ เอาไว้ก่อนก็ได้ เราก็อัพไปเลย เราไม่ต้องใช้เงินทำอะไรแล้วตอนนี้ โอเค ทีนี้ก็นั่งรอนะครับ สำหรับใครที่สงสัยว่าผมไปเอา <laughs> ไอตัวหุ่นเชิดผู้พิชิตนี้มาจากไหนก็คือ มันจะมีกิจกรรมนะครับ เอ้ย เรียกว่ากิจกรรมได้ป่ะ ไออีเวนต์น่ะ อีเวนต์เวิร์กช็อป ถ้าติด top 3มันจะได้เลย ผมก็เลยได้มา ตัวหนึ่ง ก็เลยเอามาลองเล่นนี่แหละ ผมรู้สึกว่ามันโคตรโหดเลยนะ แต่ว่ามันเล่นยากไปนิดนึง ก็ต้องอาศัยความเคยชินแหละ ก็ต้องเล่นไปสักพักอะ ถึงจะเข้าใจ โอเค ฝั่งนู้น อ้าว เราจะบอกเลยว่ามัน <laughs> ไม่ครบ7ตัว โอเค ตอนนี้ก็นั่งรอไปเรื่อยๆ ไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมพูดเรื่อง ตัวนี้ให้ฟังดีกว่า ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัว มันชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ ผมจะเรียกมันว่านกม่วงแล้วกัน มันก็คือตัวที่เอามาบัฟนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ในรัศมีที่มันบัฟมันจะบัฟความเร็วโจมตีแล้วก็ เพิ่ม damage ให้ นี่ถ้าใครอยู่ใกล้มันจะมีแสงๆขาวๆอยู่ใต้ตีนแบบนี้ ส่วนตัวนี้ มันชื่อบิชอป โรดบิชอป มันจะเพิ่มดาว มันจะสุ่มเพิ่มดาวให้ แบบสุ่มอะให้คนในเนี้ย ให้หุ่นตัวอื่นสิ ให้หุ่นตัวอื่นของเราอะ เนี่ยแบบเนี้ย แล้วมันจะมี แบบเนี่ยชาร์จขึ้นมา ถ้าเต็มแล้วมันจะเพิ่ม ยกเว้นว่า ถ้ามัน เนี่ย สมมติอันนี้มัน6ดาว อันนี้แค่3ดาว ถ้ามันไปเพิ่มในตัวเนี้ย มันก็จะมีโอกาสไม่สำเร็จด้วย แต่ถ้าเท่ากันหรือว่าน้อยกว่า มันจะสำเร็จ 100% อะไรประมาณนั้น ส่วนในตัวนี้ก็ ยิ่งอยู่ไกลยิ่งตีแรง หมายถึงอยู่ไกลมอนน่ะ ถ้ายิงจากระยะไกลๆจะยิ่งแรง เอาไว้ด้านหลังจะดีมาก ให้พวกนี้ยืนหน้าแบบนี้ ดูทีนี้มันจะติดหรือเปล่า ติดยากอยู่นะ โอ้ ติดเฉย <laughs> ถือว่าเราโชคดี โอเค ตั้ง7ดาว รอบนี้น่าจะ ชนะ แหละ <laughs> โอเค หวังว่าเราจะตีทัน ไปไปไป นิดเดียว นิดเดียว โอ้ ไม่ทัน ไม่เป็นไร เราสร้างใหม่ได้ นี่ <laughs> ก็เหลือแค่รอ เนี่ยถ้าจัดทีมได้แบบนี้มันก็ ไม่ใช่สิ ถ้ามีไอ้ตัวเนี้ย รถบิชอป มันก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ถ้าเราแบบจัด position ดีๆแล้ว ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ รอ นั่งรอ รอแก้เกมถ้าแบบมีบอส อ้าว มันก็เล่นประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากหาข้อมูลเกมนะครับ หรือว่าแบบชวน ลง ร่วมมืออะไรแบบเนี้ย ผมมีกลุ่มไลน์ เป็นกลุ่มไลน์แบบรวมเซิร์ฟทุกเซิร์ฟนั่นแหละ ของคนไทย ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 20 คนแล้ว ใครอยากเข้าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอไปเก็บถ้วยต่อแล้ว ถ้าอยากให้ผมพูดถึงตัวอื่นก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาทำให้ ไปแล้ว